ธิปัสสัทธิขยายผลเป็นสุข ตอนนี้ระบบ MSR ทุกคนหลายคนมีความสุข ถึงแม้จะมีเรื่องราวอะไรมากมายแต่เขาก็มีความสุขนะนี่น่าอิจฉานะ คนใหม่ๆต้องอิจฉานะคนในระบบ MSR เขามีความสุขกันแล้วนะ ความสุขเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดเป็นสมาธิขึ้นมา สมาธิใช่ไหม มาสเตอร์บอกว่าเห็นห้องรก อ้าวฉันก็มีความสุขฉันก็เฉยๆเห็นตาตาตาคือมันเป็นเหมือนอย่างนั้นเอง อ้าวก็เป็นกรรมของเขาเป็นอย่างนั้นเขาทำอย่างนั้นมันรกอย่างนั้นไอ้คนนี้มันเก็บแบบนี้ไอ้คนนี้เก็บแบบนี้ ไม่มีใครถูกใจเรา เห็นตามความเป็นจริง เห็นทีไรทีไรก็เป็นแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นก็เป็นสมาธิก็นิ่ง รู้ตามความเป็นจริง ตั้งหลักอะ สติมันก็มั่นใช่ไหม พอมั่นแบบนี้ปั๊บเนี่ยยถาภูตญาณทัสสนะก็เกิดขึ้นมายถาภูตญาณคือญาณอย่างรู้บางอย่างที่คนอื่นเขาไม่อย่างเช่น มาสเตอร์ พูดตัวเองอีกแหละนะ คิดเครื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็มาจากยถาภูตญาณนะ เอาจริงๆนะ แล้วไว้เจอกันแล้วจะอธิบายให้ฟัง นิพพิทานี่ก็ไปเรื่อยๆขยายผลไปเรื่อยๆยถาเป็นนิพพิทาเป็นวิราคะเป็นวิมุตติ ไอ้เป็นอาสวะขยญาณใช่ไหมเนี่ยก่อนจะนิพพานเนี่ยมันก็อาสวะขยญาณ ไอ้อาสวะขยะคือขยะก็คือไม่เอาอะ อาสวะเนี่ยคือกิเลสที่มันเต็มนอนเนื่องมาเป็นหลายภพหลายชาติเนี่ย มันมีญาณที่อย่างรู้ถึงตรงนี้แล้วก็ ขจัด ตรงนี้ไปขจัดไอ้อาสวะสิ้นอาสวะเหมือนองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า อาสวะใช่ไหมอาสวะขยญาณแล้วก็นิพพานในที่สุดนิพพานแล้วว่างสุข เป็นบรมสุข มาสเตอร์กำลังไล่ให้พวกเราแหละ นะแต่ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไป ตอนนี้ก็ แค่ รู้สึกเริ่ม ศรัทธา รู้สึกเริ่ม เข้าใจทุกข์มากขึ้นศรัทธามากขึ้น เริ่มปิติปัสสัทธิเริ่มมีความสุขนะอะไรเงี้ยนะ บางคนปิติบางคนเนี่ยตอนนี้สุขปิติสุขปิติแค่นี้มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะ ความสำเร็จทางโลกก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เราก็ไม่ปล่อยเนี่ยเราก็โน้มทุกวันโน้มทุกวันโน้มกุศลทุกวัน ยิ่งเข้ามาแล้วก็โน้มกุศลเข้ามาอีก เรามีสติ ก็ไม่ดีใจจนเกินไปนะ ไอ้เรื่องนั้นก็ไม่เสียใจจนเกินไป เอาแต่พอเนี่ย เข้าใจรู้เหตุผลตามความเป็นจริง นี่แหละคนของ MSR ที่เขาเข้ามาเรียนรู้กันตรงนี้ คนที่มาใหม่ๆนะก็ตามรุ่นพี่ไปนะ เราก็ไม่ต้องถือว่าเรา จะ เป็น เก่งมาจากไหนหรือยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าเก่งแล้วเข้าใจแล้วดีแล้วก็ดีก็ยิ่งดีนะ MSR ต้องการคนเก่งต้องการคนที่เรียนรู้ธรรมะมาแล้วเข้าใจ มาจริงๆลึกซึ้งจริงๆเนี่ยนะ จะได้มาช่วยกันลดอัตราคนไทยใช่ไหม ใครที่ เก่งๆมาจบด็อกเตอร์มาจบ สูงๆมาแล้วเข้าใจธรรมะลึกซึ้งมาจริงๆมาช่วยกันเรามาช่วยกัน ทางกลุ่มเอดาไม่มีใครมีอัตราเลยเขาพร้อมที่จะรับข้อเสนอหรือว่าอะไรต่างๆที่เราจะเอามาพูดคุยกันเอามาแลกเปลี่ยนก็ได้นะ อ้าวตอนนี้ได้เวลาแล้วพูด